สวัสดีครับ เพื่อนๆและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ EDDYFREESTYLE วันนี้เรื่องเล่าจากอเมริกาเรื่องเล่า จากมหานครนิวยอร์กนะครับ วันนี้เราเข้ามาชม พิพิธภัณฑ์นานาชาตินะครับที่ หอสมุดพิพิธภัณฑ์หอพิพิธภัณฑ์หอแสดงพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ เราซื้อบัตรกันคนละ 1,000 บาทนะครับ หรือ 30 เหรียญ 2 คนก็ 60 เหรียญนะครับ ก็อยู่ประมาณ 2,000 บาทนะครับ ข้างในนี่ก็คนแน่นขนาดเลยครับ ที่อยากเข้ามาชมบริเวณพิพิธภัณฑ์ครับ ก็ตอนนี้เราก็พาคุณแม่มาเดินชมพิพิธภัณฑ์ด้านในนะครับโอ้โห คนแน่นขนาดทุกๆวันเลยนะครับ ค่าบัตรก็ไม่ถูกนะครับ 1,000 บาทต่อคนนะครับ 30 US 2 คนก็ 60 US ครับ ตอนนี้เรา ได้ซื้อตั๋วแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าท่าน ผู้ที่ยังไม่ได้ซื้อตั๋วก็เข้าไปทางโน้นนะครับ แต่เราซื้อตั๋วแล้วเราก็เดินตรงไปเลยนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับแม่ครับ ต้องเดินทางโน้นครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่สำหรับซื้อตั๋วเรามีตั๋วแล้วเราต้อง
Please move forward if you're buying tickets.
ย้อนกลับ
Please move forward.
I bought already. I got the ticket already.
You have your membership card.
Yeah, that's right. Yes. เมื่อกี้เขามาถามว่าทำไมไม่ไปซื้อตั๋วบอกว่า ผมมีการ์ด
Are you filming right now?
แล้ว Yeah.
Could you not film right now?
Do you
Am I on your camera? Because I don't want to be on your camera.
Oh, no.
Okay.
But we can
You've got your membership card?
look around.
Use that to get in.
Yeah, of course. Yeah, okay. Thank you very much. ก็เขาถามว่าผมมีบัตร ตั๋วหรือยังนะครับ ผมก็เลยบอกว่าผมมีแล้วนะครับ ก็จะใช้ใบนั้นสำหรับการเข้านะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปนะครับ เดินเข้าชมบริเวณครับผม วันนี้ในบริเวณนะครับก็มีเกี่ยวกับเรื่องของหลายๆชาตินะครับรวมถึงพิพิธภัณฑ์อียิปต์ด้วยนะครับ เราก็จะเดินดูรูปต่างๆนะครับ เราเริ่มต้นชมพิพิธภัณฑ์ด้วยตรงนี้นะครับ ด้านหน้าของการพิพิธภัณฑ์ก็เป็น ถ้วย โบราณนะครับ เป็น ถ้วยไหโบราณสมัยโบราณเลยนะครับ จากนี้เราก็เดินดูบริเวณข้างในต่อไปนะครับ น่าจะเป็น ถ้วยชามโบราณของ ยุค อเมริกันโบราณหรือว่ายุโรปโบราณหรือว่าเป็นกรีซโบราณนะครับที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับก็สวยงามมากครับ มีไห น่าจะเป็นไหตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็พาเดินชมด้านในของพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ตรงนี้กว้างขวางมากนะครับ ถ้าไม่โบราณนะครับหรือว่าถ้าไม่ได้เป็นของที่เก่าแก่จริงนะครับเขาจะไม่คัดเลือกมาโชว์ในนี้เด็ดขาดนะครับการที่เขาคัดเลือกมาแสดงในนี้ ก็ถือว่าเป็นของเก่ามากนะครับผม เราก็เดินชมพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็ของพวกนี้เก่าลายครามแบบนี้ราคาก็คงจะแพงหรือไม่อีกทีก็หาค่าไม่ได้นะครับเพราะเป็นของที่เก่าจริงนะครับนี่น่าจะเป็น เนี่ยรูป คนแขกโบราณคนตะวันออกกลางโบราณนะครับเป็น โถหรือเป็นถ้วยหรือเป็น ที่ตั้งโชว์นะครับ ถ้วยชามโบราณนะครับผม ตรงนี้นะครับเราก็จะเข้าไปชมในห้องต่อๆไปครับผม นี่เป็นรูปของนำมาจากสมัยกรีกโบราณนะครับมีประวัติอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ off นะครับผม ไหทองคำโบราณนะครับอ้าวตอนนี้คุณแม่ผมก็ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะพาคุณแม่เดินชมบริเวณนี้ต่อไปครับผม Athens in the fifth อ๋อ อุปกรณ์พวกนี้นะครับในป้ายเขาเขียนว่าเป็นของเอเธนคือประเทศกรีกนะครับเอเธน in the fifth century ในปี ศตวรรษที่ 5 นานมากนะครับแต่อุปกรณ์พวกนี้ก็ เก็บมาแล้วก็นำมาแสดงที่นี่นะครับเอเธนคือของประเทศกรีกนะครับผม เรามา อีกห้องหนึ่งนะครับของการแสดงพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็เป็นโถงใหญ่นะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้กว้างขวางมากนะครับ ตอนนี้เขาแสดงในยุคของอาณานิคมโบราณนะครับ กรีกโบราณนะครับ อาจจะมีรูปที่ โชว์อยู่ขณะนี้อาจจะไม่สุภาพบ้างนะครับ แต่ก็เป็นรูปปั้นโบราณที่เขานำมาจัดแสดงนะครับผม ตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็มีนัก เขาเรียกว่าอะไรนะศิลปินนะครับ มาสร้างข้างในเพื่อที่จะวาดรูป กรีกโบราณพวกนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นที่ระลึกนะครับเขาก็จะมาวาดนะครับ ตามที่เขาเห็นนี่ครับ ตอนนี้ก็มีกลุ่ม คนที่รักศิลปะนะครับ ก็ ยืนดู ศิลปินท่านนี้นะครับ วาดศิลปินวาดภาพท่านนี้ครับเขากำลังจะวาดรูปนี้นะครับ และเมื่อวาดออกมาจะเป็นลักษณะนี้ครับ
So she takes a picture. So he's taking a picture. And now she's taking a picture. Okay.
Okay.
You want to take a picture too?
Oh, very nice, very nice of you. Thank you very much. Are you draw from here, right?
You're blocking her.
Yeah.
Let her take the picture too.
Okay. It's good. นะครับ ก็มีคนถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วเขาก็วาดได้เหมือนนะครับ ถ้าเราดู จากรูปนี้นะครับ แล้วก็ไปรูปนี้
It's early. I have a long way yet to go.
Please. Yes. Can you explain to me what is this painting in
Oh, it's pencil, just graphite.
Yes, it come from
Oh, you mean the sculpture?
history. Yeah, from Greece, right?
Oh, I'm not sure. I just saw it and you have to read what's up there.
You are not sure. Oh, you but you draw very nice. เขาก็วาดทั้ง
Thank
ตัว
you.
สุภาพสตรีที่ยืนอยู่กับคู่กับหมาเนี่ย เขาก็วาดได้คล้ายมากเลยนะครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบกันระหว่างรูปนี้นะครับ กับ รูปนี้ครับ Oh, you are draw very nice. Oh,
Thank you.
exactly that. เหมือนมากครับ เหมือนมากครับ นี่ก็ต้องเป็นจิตรกรนักวาดภาพที่เขามีฝีมือนะครับ ถึงวาดได้เหมือนอย่างนี้ How long does it take to make this draw?
Oh, I've been here about a couple of weeks, I guess.
Couple of weeks?
Yeah, something like that.
Or you make a different type of the drawing, right? Not only this, somewhere around also another one also, right?
Yeah.
Oh, couple of weeks. So you came every day, sir?
Yeah.
Oh, you came from where?
I'm from here in New York.
From New York. I from Thailand, Bangkok. I'm holiday here.
Hey,
<laughs>
okay.
Listen, just so you know, we're gonna close early today.
เขาทำเนี่ยคนนี้เขาก็มาชื่นชมนะครับวาดได้มากเมื่อกี้ผมถามเขา ว่าเขามาวาดที่นี่นานหรือยังเขาบอกมา เป็น สัปดาห์แล้วแต่เขาวาดรูปอื่นๆด้วยแต่ว่าเขาก็ไม่ทราบประวัติจริงๆของรูปที่เขาวาดนะครับแต่เขาเห็นสวยงามเพราะเขาวาดนะครับ
Not
ก็วาดได้ดีนะครับตอนนี้แม่ผมก็มานั่ง พักผ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้มันจะมี มุมให้ดูเพลินๆน้ำพุครับน้ำพุเพลินๆนะครับแม่ผมก็มาชมอยู่ตรงนี้นี่มี ตัว น่าจะเป็นวีนัสหรือเปล่าสมัยโบราณเนี่ยเป็นสุภาพสตรีแต่ทำไมเขาไม่มีแขนผมยังงงๆอยู่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของกรีกโบราณตลอดนะครับที่มาแสดงแต่นี่เขา แขน กุดทั้งสองเลยนะครับเดี๋ยวผมจะดูว่าประวัติเป็นยังไงนะครับ ปรากฏว่าได้อ่านประวัติแล้วนะครับรูปนี้เป็นรูป โรมันโบราณนะครับคือกรีกโบราณนั่นเองสมัยยุคศตวรรษที่1และที่2นะครับ แล้วก็ เพราะอะไรเขาถึงไม่มีแขน อันนี้ผมก็ยังงงอยู่ว่าถูกตัดแขนหรือว่าอะไรยังไงนะครับแต่ก็ได้นำมาโชว์ที่นี่นะครับซึ่งดูแล้วก็คือรูป สมัยกรีกโบราณโรมันโบราณแน่นอนโรมันอิมพีเรียนนะครับ ในปี First และ Second ศตวรรษที่1ที่2เก่ามากครับศตวรรษที่1และที่2ครับสำหรับรูปนี้นะครับ มาดูรูปนี้นะครับ ก็รูปผู้ชายกรีกสมัยโบราณก็แปลกใจนะครับว่าทำไมสมัยก่อนเขาชอบโชว์เป็นศิลปะของรูปนี้แล้วทำไมเขาไม่ใส่เสื้อนะครับสมัยก่อนเขาอยู่กันยังไงนี่สมัยก่อนนี้เวลาเขาจะอาบน้ำเขาก็จะมีอ่าง อาบน้ำอยู่อ่างนะครับซึ่งเขาจะใช้เวลาในการอาบน้ำของพวกขุนนางหรือว่าพวก เชื้อพระวงศ์ในยุคนั้นนะครับหรือว่านักรบโบราณนะครับก็เป็นอ่างอาบน้ำ แบบนี้นะครับ น่าจะเป็นสมัย คลีโอพัตราหรือเปล่าแล้วตรงนี้มันเหมือนกับมีอะไร ขดไว้อะครับผม นี่ก็เป็นรูปอาร์ตอย่างดีนะครับที่นำมาแสดง ใส่เรือมาเห็นเท่าที่ทราบเนี่ยใส่เรือมาจาก ทางยุโรปเลยนะครับ ทางประเทศกรีก พวกนี้ครับเพื่อนำมาแสดงที่นี่นะครับ และถ้าอยากจะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ย โลงศพจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปดูโลงศพในยุคนั้นนะครับเขาจะประดิษฐ์ประดอย ข้างโลงนะครับ เป็นรูปต่างๆ นี่โลงศพน่าจะเป็นโลงศพของขุนนางหรือของ ระดับคนมีเงินนะครับ กษัตริย์หรือว่าเศรษฐีนะครับ นี่คือโลงศพ ในยุคโบราณกรีกของในยุคกรีกโบราณครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ยาวด้วยนะครับผม แล้วก็จะสลักลวดลายไว้อย่างสวยงามนะครับสำหรับโลงศพอันนี้ครับ นี่ก็เป็น ลวดลายที่สวยงามอีกรูปหนึ่งนะครับ น่าจะเป็น ลวดลายของอะไรเป็นพรมหรือเปล่าพรมโบราณหรือเป็น Excuse me, what is this actually of this? Is a carpet or something, right?
It's mosaic.
Or mosaic.
It's like tile, yes, yeah.
Like a what?
Like little tiles.
อ๋อ เป็นโมเสสโอเค
Ceramic, yeah, exactly.
โอเค อย่าอันนี้ก็เป็น แค่กับโมเสสเป็นเศษกระเบื้องอะไรเนี่ยครับ โมเสส with herb
The eruption was in 79.
of อ๋อโอเค with long time ago, right? เป็นภาพโมเสสภาพกระเบื้องนะครับ สวยงามมากเลยแล้วเขาติด they put in the hang in the wall to decorate on that.
That may have been the floor.
In the floor, oh, mosaic in the floor.
Yeah, exactly, yeah.
Or but this hang to show, to display.
Yeah, exactly.
อ๋อเป็นโมเสสเป็นพื้นโมเสสที่เขาใช้เดินอ่ะเขาแต่วันนี้เขาตัดมาบางส่วนเท่านั้น part of it เป็นพื้นแล้วเขาใส่เมื่อกี้ผมถามเขาบอกว่าพื้นโมเสสเนี่ยเขาวางไว้กับพื้นไง ยุคนั้นนะครับ วางไว้ในห้อง ห้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องเศรษฐีห้องคนมีเงินตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เหมือนโมเสสนี่เขาบอกว่า from Naples to New York นะครับ มาจากเมืองเนเปิลส์ที่อิตาลีฮะพื้นโมเสสนี้มาจากอิตาลีครับ เนเปิลนี่เป็นเมืองที่สวยงามในอิตาลีนะ ผมเคยไปสมัยเด็กๆนะครับ ตอนนั้นจะเป็น เนเปิลสลันเกาะสลันโตนะครับ เกาะคาปรีนะครับ ก็สวยงามมากนะครับ ก็เป็น tourist attraction นะครับ เป็น อิตาลีในสมัยโบราณนะครับ แต่ถ้าใครไปโรมเนี่ยเขาก็จะมีทัวร์นี้ให้ซื้อนะครับ ไปเที่ยวเกาะคาปรีแล้วก็ไปที่เมืองเนเปิลซึ่งเป็นเมืองเนเปิลนี่ก็เป็นเมือง ริมทะเลแล้วก็เป็นเมืองที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เข้าไปในถ้ำ ที่เกาะ คาปรีและสลันโตเนี่ยจะเป็นนั่งเรือเข้าไปในถ้ำ สีน้ำเงินสวยมากนะครับ ก็เคยไปมาแล้วนะครับ ตอนที่ไปที่อิตาลีนะครับ แต่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่นิวยอร์กกันครับ ห้องนี้ก็คงจะเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะได้เห็นตรงนั้นตอนแรกผมดูเป็นพื้นผมที่แท้เป็นพื้นมือเป็นพวกเป็นกระเบื้องโมเสสนะครับ ในยุคโบราณนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปอีกห้องหนึ่งครับ